ฉันคือรักแท้ที่ปลอมตัวมา เพื่อมาตามหาครึ่งหนึ่งของใจ คนที่มองเห็นตัวจริงที่ข้างใน ที่อยากพิสูจน์ให้รู้เปิดใจมาลองคบดูฉันคือรักแท้ที่ปลอมตัวมาแอบมามองหาใครมีรักที่แท้ทรู หมดใจดวงนี้พร้อมจะมอบให้อยู่ มันจะเป็นเธอหรือเปล่าที่ฉันรอฉันเลยเรื่องราวตัวจริงของเธอก็คือฉันเอง
ละมุนมาก
มา
เดี๋ยวเปิดรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมอยู่ที่ช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบสวัสดีค่ะปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ สวัสดีค่ะพายฮาโตบิโตะค่ะ และวันนี้เราอยู่กับรายการคนละฮุกกับพี่
Chilling Sunday
Chilling Sunday
เดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำตัวทีละคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปาล์มนะคะนักร้องค่ะ
สวัสดีครับบอยครับมือกีตาร์แต่
วันนี้ไม่
แต่
วันนี้เป็นนักร้องแล้ว
ได้เป็นมือ
งั้นเพลงที่พี่ๆเพิ่งร้องไปเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไร
ชื่อเป็นว่าละครคุณธรรมครับเป็นซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อย MV ไปเมื่อ1อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ ทำไมต้องเป็นละครคุณ
ละครคุณธรรม
อยากรู้ที่ไปที่มาก่อนดีกว่าว่าแบบ เป็นมายังไงเพลงนี้
ปาล์มเล่า
อ้าวก็ <laughs> อยู่ก็โยนมาก็คือจริงๆอ่ะเวลาเราจะทำเพลงกันแต่ละเพลงอะค่ะกับโปรดิวเซอร์ก็คือพี่แม็กซ์สลันนะคะก็ มีการระดมความคิดกันว่าเพลงต่อไปเราจะทำเพลงแนวไหนคอนเทนต์ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็พี่แม็กก็กลับไปทำการบ้านแล้วก็มีฮุกสั้นๆมาให้เราแบบว่า
ได้ลองฟัง
ลองดูลองฟังแล้วพี่บอยเขาฟังฮุกเนี้ยเขาชอบเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาว่า เราก็เลยเลือกเพลงนี้มาเป็นซิงเกิลไปแล้วก็ลองเปลี่ยนดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นพี่บอยร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือปกติอะปั๊มรู้อยู่แล้วว่าพี่บอยเขาร้องเพลงได้แต่ว่า
อืม
หลายๆคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเล่นกีตาร์อย่างเดียวอะไรเงี้ยเพลงนี้ก็ เป็นอีก way นึงที่แบบว่า
ก็ต้องขอขอบคุณน้องปาล์มที่สละซีนให้กับพี่
ได้ อะไรค่ะก็เนี่ยแหละค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
พอแล้วจ้ะ
อ่า
ก็ให้เพื่อนๆลองฟัง
อืมแล้วในเพลงนี้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะแบบตัวเพลงเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง
มันก็จะเหมือนกับละครคุณธรรมที่เรา ดูกันตามฟีดนั่นแหละครับก็คือแบบ ฉันคือ
ประธานบริษัท
ประธานบริษัทที่ปลอมตัวมา
นี่
เป็นคนต้อยต่ำอะไรเงี้ยเพื่อพิสูจน์รักแท้
อ
นี่
ืม
ประมาณนั้นแล้วก็ MV ก็ เป็นอย่างนั้นนะฮะเป็นอย่าง
ก็คือด้วยความที่เพลงเป็นชื่อละครคุณธรรมเราก็อยากจะทำละครคุณธรรมแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้ดู
อ่า
นี่คือสาเหตุที่เป็นแนวตั้งด้วยหรือเปล่า
ด้วยค่ะใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่แนวนอน
ใช่ปกติมีมันจะเป็นแนวนอนไงทุกคนแต่ว่าเพลงนี้พิเศษตอนแรกก็เอ๊ะเหมือนกันแบบ
อ่า
ทำไมเป็นแนวตั้ง
ถ้ามันเป็นแนวตั้งอะแล้วก็แบบไปดูชื่อเพลงโอ้
อืม
โอ้ใช่
ใช
ไหนๆจะทำก็ให้มันเป็นกิมมิคไปเลย
่
อ๋อ
ครับ
ใช่ค่ะ
งั้นชื่อเพลงกับเนื้อเพลงอันไหนมาก่อนกันคะ
ชื่อเพลงมาก่อนชื่อเพลงก็คือมาพร้อมคอนเซ็ปต์ครับแล้วก็ พี่แม็กเขาก็พึมพำท่อนฮุกฉันคือรักแท้ที่ปลอมตัวมา อะไรของผมชอบเลยผมทุบโต๊ะเลยผมขอเพลงนี้ครับ ขอร้องเพลงนี้
อืมแล้วช่วงตอนทำเพลงนี้ได้รับใครมา produce เพลงนี้ให้บ้างอะคะ
ก็จริงๆอัลบั้มเนี่ยชื่ออัลบั้มว่า Across จะทำทั้งหมด10เพลงแล้ว
อืม
พี่แม็ก เป็นโปรดิวเซอร์ให้ทั้งหมดใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ใช่แต่เพลงนี้จะแต่งโดย
หลายๆคน
หลายๆเพลงจะมีหลายๆคนสลับสับเปลี่ยนมาแต่ง
ใช่อย่างเพลงซิงเกิลที่แล้วของปาล์มที่ปาล์มปล่อยไปชื่อเพลงคนไม่เจ้าชู้อย่างเราอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพี่ติ๊กเพลงลาวมาช่วยแต่งช่วย produce ให้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอันนี้เป็นซิงเกิลที่สี่ในอัลบั้ม
ใช่
อัลบั้มนี้
Across
อัลบั้มที่4
วันนั้นขอทวน ซิงเกิลแรกที่ปล่อยมาแล้วดีกว่าเผื่อแฟนๆกลับไปตามฟัง
ได้อยู่ทุกช่วงเวลาแต่ไม่ได้อยู่ในหัวใจ
อ่า แล้วก็ซิงเกิลที่สอง
คิดดีไม่ได้
อืมซิงเกิลที่สามก็คือเมื่อกี้นี้เป็น
ใช่ค่ะคน
คนไม่เจ้าชู้อย่างเรา
ไม่เจ้าชู้อย่างเราและซิงเกิลที่สี่ก็
อ่า ละครคุณธรรมซึ่งแต่ละอันนี้มีความแบบต่อเนื่องกันมา
ไม่
ไม่ต่อเนื่องกันเลย
ไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อเนื่องกัน
มันเหมือนเป็นอัลบั้มที่แบบว่า เราไม่ได้ทำในอัลบั้มก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ
ครับ
ค่ะเราก็อยากจะมาลองแบบแนวใหม่ๆบ้างอะไรที่เรา
ืม
อยากทำเราไม่ได้เคยทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอัลบั้มนี้ก็อาจจะได้ฟังกันมันจะมีความแบบวาไรตี้มากขึ้นกว่าอัลบั้มที่แล้วอย่างอัลบั้มที่แล้วหลายๆคนก็จะเข้าใจว่า
อืม
Chilling ว่าต้องเพลงช้าต้องเพลงเศร้าต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆมัน
อืม
อืม
ก็คือเราก็ ทำอัลบั้มนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายแนวนะที่เราสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราอยากทำอ่ะ
ก็แบบเปลี่ยนมุมมองเลยอยากรู้ว่าช่วงที่แบบอัดเพลงอะค่ะระหว่างอัดมี อยากให้เล่าเรื่องตอนอัดเพลงว่าแบบมีอะไรบ้าง
เอาเพลงไหนก่อนครับ
เพราะว่าแบบในเมื่อว่าเราเปลี่ยนนักร้องเพลงละครคุณธรรม
อ๋อ อ๋อครับก็ ไม่ได้อัด ร้องมานานมากมากแล้วนะครับเกือบ20 ปีแล้วนะครับก็ แล้วก็ทำงานกับโปรดิวเซอร์ระดับตำนานอย่างอาจารย์แม็กนะครับ ตอนแรกก็เก่งนะว่าเราจะไปผิดพลาดอะไรเปล่าเพราะว่าแต่ละเบอร์ที่เขาเคยร่วมงานมาเนี่ยระดับชาติทั้งนั้นเลยครับเป็นศิลปิน ระดับ ระดับ big big ทั้งนั้นเลยนะครับระดับอาจารย์ครูบาอาจารย์นั้น
อืม
ETC
อืม
แล้วก็เทพระดับน้องนนท์เจฟซาเธอร์อะไรอย่างเงี้ยโหแล้วเราล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่แม็กก็ใจดีครับใจดีแล้วก็
อืม
ใจร้ายนิดหน่อยว่า
เออ
ขอหลาย take
อ่า
ขอหลาย take ด้วยหน้ายิ้มก็นับเป็นใจดีนะ
อ๋อแต่ในใจก็คือแบบ
อืม
หนูล้อเล่น
<laughs> เล่นล้อเล่น
เพื่อให้ได้แบบงานคุณภาพที่สุด
ใช่ ใช่ สนุกดีครับ
อัดไปกี่เทคคะตอนนั้นพอจะจำ
อัดไป
เยอะ แต่จริงๆปกติเวลา
3-4 ชั่วโมงประมาณนั้น
เราอัดเพลงมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างแบบ
อื ม
เพื่อให้
3-4
ทั้งเพลงอยู่เนาะ
ได้แบบท่อนที่แบบ perfect ที่สุด
อ่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
าให้ผู้ฟังได้ฟังสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่
นะ
งั้นเราแบบ
แนว อยากรู้แนวทางดนตรีของเพลงเนี้ยค่ะเป็นแนวดนตรีประเภทไหน
ก็ป๊อปเลยครับฟังสบายๆครับ
อ่า ป๊อปสบายๆแต่ปกติแนวทางของ Chilling Sunday ก็เป็นเพลง
จะเป็น
มัน
ป๊อปที่ฟังลำบากกว่านี้
ว่า
ป๊อปร็อกนิดๆหรือแบบ
อืม
R&B มีบ้างอะไรเงี้ยที่เคยผ่านๆมานะ
มีชุด มีชุดหนึ่งเคยทำพวกแนวออกไปทางโซล R&B นี่
อ่า
อืม
อัลบั้มก่อนๆครับ
โอ้
เราก็กลับมาเป็นป๊อป
อ๋อ
กลับมาเป็นป๊อป
อืม
อืม
คือเพลงนี้ด้วยความที่มันเป็นเพลงที่ชื่อว่าละครคุณธรรมทุกอย่างมันก็จะอยากให้ดูแบบคนเข้าถึงง่ายง่ายมากๆง่ายที่สุด
อืม
อืม
อะไรเงี้ย
พอด้วยความละครคุณธรรมคนอาจจะเข้าใจคอนเซปต์อยู่แล้วเนาะแบบ
อืม
อย่างดนตรีก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องไปแกะอะไรยากมากมาย
จริงๆแล้ว อ่า
อืม
ให้ลองตามได้ง่ายๆอย่างเงี้ย
อ่ามาพูดถึง part
MV
อ่า
MV บ้าง
อยากให้เล่าเรื่องราวของ
ดูยังครับ
MV สำหรับแบบเผื่อใครยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ย
ดูยังครับ
อืม
ดูแล้ว
ชอบไหมครับ
ชอบคนปั่นจักรยาน
<laughs>
อยากให้พี่ๆช่วยเล่าเรื่องแบบว่า
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นใน MV บ้าง
ไปดูไปดูเลยครับไปดู
แต่มันย่อยง่ายจริงนะ
แล้ว
แต่มันย่อยง่ายใช่ใช่ใช่อย่างที่น้องบอก
ให้งั้น คอนเซปต์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นคือพี่ๆเป็นคนแบบออกแบบคิดวางเองหรือมีผู้ใหญ่จัดการให้
หมายถึง MV ใช่ไหมคะ MV จริงๆแล้วมีเพื่อนที่เป็น
MV ค่ะ
ผู้กำกับมาช่วยใช่ค่ะ
Director อ่า
อืม
ชื่อปายค่ะก็มาช่วย เขียน storyboard ต่างๆคือเขาขายมาเราก็ชอบเลยเพราะเรารู้สึกว่าเออมันเข้าถึงง่ายดีแล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆอ่ะละครคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบ
ชอบเลย ครับ
อืม
นี้
แล้วก็บทบาทของปาล์มใน MV นี้ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดการแสดง
เท่มาก
ต้องได้ออสการ์นะคะ
นะครับ
อ๋อ
ใช่
หลายบทบาทนะคะ
แต่ซีน
ใช่
พี่ปาล์มหลายบทบาทมากอ๋อ
เยอะมากใช่
ก็คือมีทุกที่แต่ว่าเบอร์อยู่หลังๆอยู่ไกลๆอะไรเงี้ย
ใช่ ซูมเอา
ก็จะเป็น
นะ
MV ที่แบบค่อนข้างที่จะสบายนิดนึงสำหรับ
อืม
สบายครับสบายเกินเหตุครับ
ยืน
ยืนเฉย
ยืนอยู่
แล้วสำหรับพี่เป็นยังไงบ้างที่ไปถ่ายเป็นตัวเอกเป็นพระเอก
ค่ะ
MV
เป็นพระเอก
อ๋อ
ใช่
ครับ ก็ไหนๆ จะร้องแล้วก็บอกพี่แม็กพี่เล่น MV เองด้วยได้ไหม
อ่า
มาให้มันสุดทางไหนๆ ดาวดวงใหม่มันจะเกิดขึ้นแล้ว
โอ้โ
นี่
เออ
ห เขินบ้างไหมเนี่ยพูดแบบ
แล้วตั้งแต่ปล่อยเพลงไปค่ะ7 วันเองเนาะกระแสตอบรับแฟนๆว่ายังไงกันบ้างค่ะ
ครับ แฟนก็
แฟนๆตกใจค่ะ
ก่นด่าแล้วก็สาปส่ง
ไม่จริงไม่เชื่อ
ไม่
ใช่คือหลายคนอาจจะคาดหวังว่าแบบเอ้ยเดี๋ยว Chilling ต้องออกมันต้องเศร้าอีกแล้วมันต้องเป็นแบบเพลง
อืม
อ่า
อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่
ฉีก
อาจจะแบบคาดไม่ถึงว่าทำไมอยู่ๆเอ้า
ฉีกเลย
ก็
เป็นผู้ชายร้องซะงั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบแนวอีกแนวหนึ่งที่แบบ
นะครับ ใช่ ทำลายความหวัง
ไม่ใช่
ความสดใหม่อ่ะ
ให้มันเป็นสีสันในอัลบั้มนี้อะไรเงี้ยอย่างน้อย
อื
อ่า
ก็พี่บอยก็โชว์ความสามารถนิดนึงว่าเออจริงๆพี่บอยเขาก็ร้องเพลงได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ฟังกันไม่ค่อยได้แบบ
ม อืม
ไม่
ได้ยิน
ไม่ใช่โชว์ความสามารถในการแสดง
โอ้นัดด้วย ได้ได้เลยค่ะหนูสนับสนุนพี่เสมอ
<laughs> ก็นะครับแล้วก็ได้คุณดิม
อืม
Tattoo Colour มา
อ่า
ปั่นจักรยาน
เป็น guest
เป็นเกส
มาแค่นั้นน่ะนะครับ
ไม่ร่วมงานกับพี่เขาเป็นไงบ้างคะต้องแบบเอ้ยได้ร่วมงานละ
เขามืออาชีพอยู่แล้วค่ะพี่ดิม
เขามืออาชีพแล้วเขาระดับเล่นหนังเล่นเป็นพระเอกหนังมา 2-3เรื่องแล้ว
คือจริงๆสคริปต์เขาก็แบบคิดของเขาเอง
อ๋อ
ด่าเองอะไรเองอย่าง
ใช่
อ๋อคือแบบว่าอันที่หลังจาก
เงี้ยค่ะ
MV จบแล้วอันนั้นก็คือ
คือเขาคิดของ
ความในใจ
อิมพอไว้
เขาเอง
อ๋อคือความ
เลย
improvise เองใช่
ในใจ
อ่ะ
เป็นความในใจที่เขาอยากจะด่าเรานะคะแต่ว่า ก็ใช้ ช่องทางนี้ในการด่า
<laughs> ออกสื่อ
ตอนนั้นคือติดต่อพี่ดิมให้มาช่วยเล่น
จริงๆเป็นเพื่อนเป็นพี่รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
อ่า ใช่ครับดิมเป็นเพื่อนคณะเดียวกันครับเป็นคณะ
อืม
กันอยู่แล้ว
เดียวกัน
แล้วก็พี่ดิมก็น่ารักก็คือพี่บอยทักไปก็คือ say yes เลยมาเลย
ก็คือผมก็บอกดิมว่าประมาณดิม เดี๋ยวอยากจะทำ ให้มีแบบ sequence ที่ มึงอะมาด่ากูหน่อย
อืม
แบบว่าที่ ในอย่างท้ายหนังเรื่องบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมครับที่ พี่โหน่งด่าพี่หม่ำอะอย่างนั้นอะซีนยาวๆ long take อย่างนั้นอะอยากมีคอนเทนต์แบบนั้นบ้าง มันก็บอกเฮ้ยน่าสนใจได้เลย
ก็มาเลย
ตอบตกลงเลย
อืม
โดยที่ไม่ได้อะไรเลยกลับไป
เขาเป็นคนรักเพื่อนคุณดิม
โอ
ไปดูได้ถ้าอยากรู้ว่าพี่ดิมโผล่มาใน
้ เออออกมาช่วงไหน
ในบทบาทไหน
ช่วงไหน แล้วบท
เออไปติดตามกันได้นั้นฝากช่องทางการติดตามเพลงไว้ก่อนดู MV ได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็สามารถดู MV ได้ใน channel ของ Tero Music นะคะ
อ่า
ใน YouTube ฝากด้วยค่ะ
ไปดูกันเยอะๆนะคะ ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่าง มารายการคนละฮุคทั้งทีค่ะ ก็ต้องเข้าสู่ช่วงฮุกหมัดกันหน่อย มาปล่อยหมัดฮุกแรกนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนฮุกที่เราปึ๊กพุ่งออกไปแล้วรู้สึกว่าหมัดนี้แหละฉันซัดออกไปแล้วมันทำให้แบบประสบความสำเร็จหรือแบบโหเติบโตในชีวิตขึ้นมาเลย เริ่มจากใครก่อนดี
เอาพี่ปาล์มก่อนแล้วกัน
พี่ปาล์มก่อน
อันนี้คือคิดยังไม่ออกใช่ไหม
คิดไม่ออก <laughs>
ก็ถ้าเป็น
จะได้ลอก
อะไรที่เรารู้สึกว่ามันพลิกเปลี่ยนชีวิตเราอะก็คงจะเป็นเรื่องที่อยู่ๆก็มาเป็นนักร้องเพราะจริงๆอะตอนเด็กๆก็ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะแบบไม่ใช่ความฝันของเราอะนักร้องคือเราเป็นคนชอบร้องเพลงแบบชอบร้องในห้องน้ำร้องอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่เราอะไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบร้องเพราะขนาดที่แบบฉันจะต้องมาเป็นนักร้องนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรา
จะมาเป็นศิลปิน
cover เพลงใน YouTube แล้วมันดันแบบเป็นไวรัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นช่องทางอีกช่องทางนึงที่ทำให้ค่ายเพลงก็
ติดต่อมา
ติดต่อมาอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบจุดพลิกอีกอย่างหนึ่งในชีวิตเหมือนกันก็เลยกลายมาเป็นนักร้องจนถึงทุกวันนี้
เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปิน
เป็นจุดเริ่มต้นใช่
ตอนนั้นร้องเพลงอะไรเหรอคะ
ตอนนั้นมีเพลงอายค่ะ
เพลงอายของพี่สิงโตนำโชคที่มันเป็นไวรัลขึ้นมา
ของพี่สิงโตนำโชค
อื
ครับ
ม
อยู่ดีก็เป็นไวรัล
มีแบบหากฉันตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแบบนานมากแล้วตั้งแต่ตอนนั้นคือ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปคือมันเป็นช่วงแบบ Socialcam ไม่รู้น้องๆแบบเกิดทันหรือเปล่า Socialcam
ปี 2012ตอนนั้น
ไกลมากอะไรอย่างเงี้ย
นานมาก
เยี่ยมมากก็ถือว่าแบบ
แก่มากเป็น
เป็นฮุกหนึ่งในชีวิต
ครับ
อ่ะพี่บอย
พี่บอยค่ะ
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันทุกอย่างเลยครับแค่เปลี่ยนจากนักร้องเป็นคำว่าเล่นดนตรี
นั่นไง
แล้วก็เหมือนกันหมดเลยครับ
เพลงอายด้วยเหรอคะ
ก็เพลงเดียวกันที่ cover ด้วยกัน
อ๋อ
cover ด้วยกัน cover ด้วยกันตอนแรกทำกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีชื่อ
อ๋อ
Chilling Sunday
อืม
ทำเป็นตั้งชื่อคลิปว่าชื่อเพลงแล้วก็ปาล์มแอนด์บอยอะไรเงี้ยไปก็ทำกันสนุกสนุกแต่มีเพลงอายนี่แหละที่มันเป็นจุดเปลี่ยนก็คือมันเป็นไวรัลขึ้นมามีคนเอาเพลงเนี้ยไปโพสต์ลงในกระดานข่าวของเป็นเว็บฟุตบอลนะครับเว็บไม่ใช่เว็บพนันนะเว็บบอร์ดฟุตบอลนะชื่อ Soccer Suck นะครับแล้วก็มีคนเอาไปแชร์ต่อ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  ก็เป็นไป เราตกใจนะเราก็เช็คยอดวิวตลอดอะไรเงี้ย ไปถึงเอา ไปแสนแล้วเอาล้าน5 ล้าน10 ล้านก็เลยคุยกับปาล์มว่า
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้แบบตอนนั้น YouTube ยังไม่ได้เงินน่ะ
ไม่ได้เงิน
เราก็เลยอดได้รายได้เลยตรงนั้นนะ
อ๋อน่าเสียดาย
<laughs> นานมาก
แต่ตอนนี้ก็ยังทำ cover อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
เขาทำบ้างค่ะจริงๆแต่ว่าจริงๆมันก็มีแบบเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆอะไรมันก็ cover ยากขึ้นนิดนึงเนาะ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อเมื่อกี้นี้ มีคำถามหนึ่งทำไมถึงมาเป็น Chilling Sunday
จริงว่าจะถาม
ที่มาของชื่อ
ใช่บอกว่าแฟนๆบางคนอาจจะแบบเพิ่งเจอแล้วแบบไม่รู้ที่มาของชื่อนี้
ใช่
ที่มาของชื่อก็คือ เรา
มาเจอกันวันอาทิตย์น่ะ
น
แล้วก็เลัยแบบว่า
ดเจอกันวันหยุดเลย
ใช่ค่ะวันหยุดแล้วเราก็พอมันเริ่มมีคลิปใน
อืม
YouTube เยอะๆแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็น่าจะทำเป็นชื่อวงไปเลยให้มันเป็นแบบกิจจลักษณะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อ่า
ก็เลยแบบ
ตั้งชื่อกันว่าทำไงให้มันมีคำว่า Sunday เพราะเราชอบมาเจอกันวันอาทิตย์เราว่างวันอาทิตย์อะไรเงี้ย
อืม
ก็ หาชื่อมานู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรเงี้ยก็มา ลงคำว่า chilling
Chilling เพราะว่าเราคิดว่ามันคงเป็นการแบบ
ชิ
ชิลๆนั่งชิลแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นมารู้ทีหลัง
ลๆว่ามันแปลว่า
ว่ามันแปลว่าแบบกลัวผีขนลุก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  chilling
อ๋อ feeling
กลัวผีวันอาทิตย์
<laughs>
เลยว่าเป็นมิติใหม่
มิติใหม่มิติใหม่อ่า
มิติใหม่ โอ้โห อบอุ่น
ฮะ
อบอุ่นหัวใจน่ารักนะ
จริง อื
<laughs>
ม
แต่เรามีเรื่องที่แบบพีคแล้วอยากรู้ว่ามีช่วงไหนของชีวิตไหมที่พี่รู้สึกเหมือนแบบโดนหมัดฮุกเมื่อกี้ซัดกลับเข้าใส่ตัวเองช่วงที่รู้สึก
ครับ อืม
ว่า ไม่โอเคหรือว่าแบบโอ้ฉันทำได้ดีมากกว่านี้
จริงๆอ่ะ
ช่วงที่ดาวสุดเลยนะ
ของปาไหม
ใช่
ของผมก่อนนะ เดี๋ยวมันจะซ้ำอีก
อ่ะเดี๋ยวจะลอง
คือช่วงโควิด
<laughs> ใช่
ช่วงโควิดเหมือนหรือเปล่า
เหมือนเพราะว่า
อ่า
อ่ะเหตุผลของพี่บอยก่อน
ตอนนั้น เราก็ปล่อยเพลงกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับจน มันเริ่มจะมีเพลงที่เป็นที่รู้จักแล้วตอนนั้นก็คือมีไม่น่าไปรักเธอเลยแบบคนเก่าเขาทำไว้ดีแล้วงานมันกำลังจะแบบ เริ่มมีงานเข้ามาเยอะๆแล้วก็เวทีใหญ่ๆ festival ใหญ่ๆเริ่มจะติดต่องานเข้ามาแต่
มันก็โควิด
พอมีโควิดเราไม่คิดว่ามันจะนาน
ขนาด
ขนาด
3 ปี
2-3 ปีขนาดนั้นแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเลยครับก็คือ มันเหมือน มันต้องมาจุดให้ติดใหม่อะไรเงี้ย
อ่ะทิชชู่ไหมทิชชู่ไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นอีกหรือเปล่า
อะไรค่ะมันเหมือนว่าไอ้ ไอ้ที่เราเคยแบบว่าคิดว่าวันหนึ่งเราอยากมีเพลงที่แบบคนจำเราได้คนร้องเพลงได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบมันเหลืออีกนิดเดียว
อืม
อ
อ่ะมันจะแบบไปถึ
อืม
ืม
งแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แบบ มีสถานการณ์โควิดต่างๆตอนนั้นก็ล็อกดาวน์อะไรกันไม่มีคอนเสิร์ตทุก
อืม
ใช่
อย่างก็จะ cancel ไปหมดอะไรเงี้ยค่ะก็แค่รู้สึกเหมือนกันนะตอนนั้นอะว่า
อืม
ว่า
มันแบบ
จังหวะนรกนะ
จังหวะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็
อืม
คือเหมือนแบบ คือมันก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันนะเนาะแบบ
อืม
อืม
พอทุกคนก็ต้อง เดินหน้าต่อไปอะไรเงี้ย
อยู่ในทำใจ
New normal อะไรไปช่วง
ใช่
อืม
หนึ่ง
ช่วงหนึ่งแต่ว่าเรา
อ่า
ตอนจากโควิดจนมาถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าวิธีการฟังเพลงหรือ อะไรของแบบพวกเรามันเปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไป
อืม
เยอะ
เลย
ใช่
อืม
MV แนวนอนก็มาดูแนวตั้ง
อ๋อใช่อันนี้คือผลจากการ
อ่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
อ่าก็ถือว่าแบบเป็นช่วงที่ทั้งวงการแหละเนาะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกันเหมือนกันทั้งหมด
ใช่ทั้งวงการ ใช่จริงๆก็ไม่ใช่แค่เรา
อืม
อืมก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้เจอกันทุกคน
ใช่
อืม
อ๋อแต่ก็
ต้องช่วยกันสนับสนุนวงการนี้
ใช่สู้แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆรอฟังเพลงผลงานคุณภาพจากพี่ๆทุกๆคนอยู่แล้วอ่า
ฝากด้วยครับ
ถูกต้อง
อืม
ฮุกสุดท้ายค่ะอันนี้เรายังไม่ได้เฉลยพี่ๆจะมาบอกกันตรงนี้เลยว่า
ใช่ สนุกมากชอบ
ฮุกสุดท้ายของรายการคนละฮุกก็คือเพลงฮุกหรือท่อนฮุกที่ติดหัวอยู่และอยากจะแชร์ให้ผู้ชมได้ฟังกันที่ไม่ใช่เพลงของตัว
<laughs>
ใช่อยาก
เอง
อืม
ให้พี่ๆช่วยร้องให้ผู้ชมทางบ้านแล้วก็พวกเราฟัง
อ่าไม่ใช่เพลงตัวเองนะคะเพลงใครก็ได้
อ๋อ อ่ะ
ที่คิดออกเพลงแรกปิ้ง
อ่ะ
อืม
เอามาเดี๋ยวเล่นให้
นะ
ได้
ได้เลย
บอกชื่อเพลงเหรอคะหรือว่าเล่นเลยเหรอ
ลองท่อนฮุกหนึ่งฮุก
ร้องเลยแล้วก็
กำแพง
กำแพงอะไร
กำแพงหัวใจ
อ๋อได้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 
อ่า
แต่ไม่รู้จะลองได้หรือเปล่ามันสูงมา
บอกหน่อย
โหมันสูงไปเอาขอลงมาอีกนะ
ลงเหรอเดี๋ยวนะ บอกหน่อย
บอกหน่อยว่าฉันต้องพยายามอีกนานแค่ไหน จะทำลายกำแพงหัวใจ ของเธอให้เธอได้ลองบอกให้รู้ อย่าปล่อยให้ฉันคิดวนแอบไปฝันอยู่ข้างบน หาทางที่ลงไม่เจอ
เสียงหวาน
ตั้งแต่เช้าเพิ่งได้ลองเนี่ยค่ะ
เออ
ตั้งแต่เช้าเพิ่ง
ไม่ได้ร้องเพลงเลยผมร้องทั้งวัน
แบบยังไม่ได้ให้วอร์มด้วย <laughs> แบบยังไม่ให้วอร์มเสียงด้วยได้ลองแล้วเป็นบุญหูมาก
โอ้
ชื่อเพลงว่า
กำแพงหัวใจ
กำแพงหัวใจของเมอ
ของเมอร์
ร์
ทำไมถึงเป็นเพลงนี้คะ
ไม่ชอบค่ะจริงๆชอบเป็น FC ของวงเมอร์อยู่แล้ว
อื มความ
ติดตามอยู่
หมายเพลงโดยรวมประมาณไหนนะคะ
ก็ ความหมายของกำแพงหัวใจเหรอก็คือเหมือนแบบ เหมือนพยายาม
จะให้คนเนี้ยรัก
จะ ใช่ มันต้องอีกแค่ไหนอ่ะมันถึงจะ
อืม โอ
มันดูสิ้นหวังดีครับอืม
้
อืม
ดีมากค่ะต่อไปคาดหวังแล้ว <laughs> คาดหวังกับพี่บอยแล้วอีกอันหนึ่ง
เออ
คนละเพลงใช่คนละ
เอาเหรอคนละเพลงเหรอ คนละเพลง
เล่นเอง
เพลง
เหรอ
ร้องเองไป
ใช่ค่ะ
คนละเพลง
เลยจ้า
วายวายไม่ได้เตรียมด้วย
อุ้ยไม่มีใครเขาเตรียมพี่
วาย วาย
เพลงแรกที่ปิ๊งขึ้นมา
วาย แล้วเล่นเพลงตัวเองทั้งวันเลยนะวันนี้ อืม ได้ดีปาล์มช่วยนิดหน่อย
คอรัสได้นะคะพี่ฟังคอรัสได้
ตัว
เสื้อ
คอรัสได้
ได้นะจ๊ะ
ช่วยคอรัสได้
อ๋อได้ค่ะ อะไรอ่ะ
เกือบ <coughs> เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้วนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล
โอ้
ไม่เห็นชมแบบพี่ปาล์มเลย
ดีมากค่ะโอ้โหแบบเกินคาดเกินคาด
ก็เสียงผมหวานละมุนมากใช่ไหม
ละมุนค่ะ
ละมุน
อันนี้ชื่อเพลงว่า
เพลงเกือบนะครับทำพี่บุรินทร์ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาเหรอ
อืม
นึกไม่ออก
เป็นเพลงที่ฟังบ่อยใช่ไหม
<laughs> เพลงที่ชอบครับ
ก็ถือว่ากลมกล่อม
ใช่แฟนคลับน่าจะรู้สึกแบบว่าโอ้ยใจละลายหูเคลือบทองไป
ครับ
โอ้
หมดแล้วตอนนี้ใช่
จริงลองฟังเพลงใหม่จากพี่ๆแล้วก็เพลง cover ด้วยเออ่น่าติดตาม
ใช งั้นให้พี่ๆฝากช่องทางแล้วก็ฝากเพลงล่าสุดหน่อยครับ
ก็ฝากเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ เป็นเพลงที่ 4 ในอัลบั้ม Across นี้แล้วนะคะ เพลงนี้ปาล์มไม่ได้ร้องนะ เป็นพี่บอยร้องนะ ชื่อเพลงว่าละครคุณธรรมค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ตอนนี้ on air streaming แล้ว แล้วก็ MV ชมได้ใน YouTube Channel ของ Telo Music ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับของวงเราได้ทางเพจนะครับ Chilling Sunday นะครับพิมพ์วินเอ้ย
วิน
พิมพ์ Chilling เว้นวรรค Sunday นะครับใน Facebook นะครับแล้วก็
IG ด้วย
เข้า IG ด้วย chilling_sunday นะครับฝาก MV นี้ด้วยนะครับถึงน้องปาล์มจะไม่ได้ร้องแต่บทบาททางการแสดงนั้น โดดเด่นมากโดดเด่นมาก
เรียกว่า ตราตรึง
ครับยืนเด่นเป็นสง่า
ยืนเด่นยืนเด่น
ยืนเด่นจริงด้วย
แล้วเร็วๆนี้จะมีงานให้แฟนๆได้ไปเจอกับพี่ๆไหมคะ
เดี๋ยวเราติดตามในเพจ
รอติดตามในเพจแล้วกัน
ในเพจ
จะอัปเดต
นะครับ
เลย
เรื่อยๆในเพจนะคะ
ได้งั้นเพลงนี้มี challenge ใน TikTok อะไรไหมคะ
กำลังคิดอยู่ครับว่าจะมี ดีไหมแต่ว่าน่าจะมีแหละเร็วๆนี้ก็ติดตามกันด้วยแล้วกัน
อืม
TikTok ของวงเรามีใช่ไหม
มี
อาจจะไปเล่นละครกัน
Chilling Band Chilling Sunday Band
อ่า
Chilling Sunday Band
Chilling
Chilling
ไปเตรียมเล่นละคร
Sunday
Band Chilling Band
ได้ทุกคน
มาติดตามกันได้
เอาเพลงไปใช้เอาแผ่นเสียงไปใช้นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ กด save แผ่นเสียงอะ save แผ่นเสียง
อ่า
ไปฟังในพวกสตรีมมิ่งได้นะครับ
ได้งั้น
ฝากด้วย
และสำหรับรายการคนละฮุกของเราวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะร้านอาหารแซ่บอินดี้ค่ะ
เย้ขอบคุณ CMC กลองไทยทำด้วยใจค่ะ
เย้ และอย่าลืมติดตามช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบสำหรับครั้งถัดไปจะเป็นศิลปินท่านไหนนะคะติดตามไว้เลยนะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆวง
เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
Chilling Sunday
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วไปเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ